กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ เอ่อ ผมไม่แน่ใจนะครับ เอฟ ซี ว่าคลิปเนี้ยผมจะได้ลงวันไหน จะได้ลงคืนนี้ ซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ ซึ่งผมก็ต้องเดินทางนะครับ ไปทำธุระสำคัญนะครับผมหลายวันเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ แต่ก็ถ้ามีพระมีโอกาสได้หาพระได้อะไรเงี้ย ก็เดินหาพระไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าได้พระมาก็จะมาลงให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ช็อตแรกนี่ผมก็ต้องเดินทางไป มากำงานประกวดพระเครื่องที่ สิงห์บุรีนะ แต่ก่อนอื่นต้องเดินทางนะ นัดดูพระเขาที่ ปทุมก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้เจอเขาวันไหนนะครับผม มีเรื่องที่ต้องแจ้งว่า เมื่อคืนนี้อ่าเป็นอีกแล้วนะครับ การลงคลิปของผมนะครับ ปกติ ผมจะใช้เวลาอัปโหลดคลิปเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมลงคลิปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ย จะไม่เกินไม่เกินครึ่งชั่วโมงการอัปโหลดนะครับคลิปนะฮะใช้ Wi-Fi บ้านนะครับ แต่เมื่อคืนเกิดเหตุการณ์เหมือนซ้ำซ้อนเหมือนกับคืนก่อน ผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากโทรศัพท์หรือเปล่า ก็คือว่าคลิปหนึ่งเนี่ยใช้เวลาโหลดนะ เมื่อคืนเนี่ยผมโหลดตั้งแต่ ยังไม่สี่ทุ่มนะครับอัปโหลดปรากฏว่ากว่าจะได้เนี่ยตีหนึ่งกว่านะ คือสามชั่วโมงกว่าเกือบสี่ชั่วโมง ซึ่งโอ้โหมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ต่อให้เน็ตช้าแค่ไหนนะ คราวนี้ว่าวันนี้ผมเลยลองเปลี่ยนโทรศัพท์สำรองนะ นะครับผมลองลองเปลี่ยนโทรศัพท์ เพราะว่าผมแก้ไขหมดแล้วนะ เครื่องเก่านะมันก็ยังกลัวจะเป็นเหมือนเดิมนะ คลิปนี้เหมือนกับเป็นคลิปทดลอง นะครับผมโทรศัพท์นะฮะ แต่พระไม่ทดลองเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ผมก็ค้นพระเก่าบ้างใหม่บ้างนะครับผม ที่เหมามาแต่ก่อนที่อาจจะเฮ้ยบางองค์อาจจะลืมเผลอยังไม่ได้ลงบ้างอะไรบ้างหรือว่าบางอันอาจจะ ลงไปคลิปเดียวนะครับ วันนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผมเอา รายการละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งผมปกติผมเคยเปิดไม่ต่ำกว่าองค์ละ สองถึงสามพัน บาทเลยนะครับ เอฟ ซี เอาองค์ละ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน สองแถมหนึ่งนะฮะสองแถมหนึ่งขาดทุนทุกรายการนะครับ เอฟ ซี ขาดทุนทุกรายการนะครับอ่า มาเริ่มต้นกันเลยนะครับที่อันนี้นะฮะอันนี้จำได้เลยเนี่ยอันนี้ซื้อมา สองพันห้าร้อย นี่นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอะไรหัวใจไก่นะฮะลงรักปิดทอง นะครับลงรักปิดทอง เป็นเครื่องรางอ่ะ ตระกูล อยู่ในตระกูลเครื่องรางหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยแต่จะเป็นศิษย์หรืออาจารย์อะไร ก็นะฮะ เอฟ ซี พิจารณาเอานะครับเป็นเครื่องราง นะครับนี่ฮะ เขาเรียกว่า ผมไม่แน่ใจนะมากทุยหรืออะไรเนี่ยนะฮะทรงหัวใจไก่หรืออะไรเนี่ยนะครับที่เขาพูดกันนะครับผมเก่ามากนะผมซื้อมาผมจำได้เลยซื้อมา สองพันห้าร้อย เนี่ยผมนึกออกเนี่ยนะ เนี่ยนะครับเอา หนึ่งพัน นะครับผมแล้วก็สองแถมหนึ่งนะครับสองแถมหนึ่งเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ อ่ะนี่มาฮะเมื่อคืนเพิ่งจะเปิดไป สามพัน นะครับผม เนี่ยก็มีมาถามกันนะครับผม มีมาถามกันขอดูโน่นดูนี่นะครับก็ผมก็ส่งรูปให้ดูนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ วันนี้เอา หนึ่งพัน นะครับ เอฟ ซี จะเอาองค์ไหนผสมกับองค์ไหนอะไรยังไงก็ได้นะครับ นี่ อันนี้เป็นโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งของผมนะฮะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานอะไรเนี่ย เราไม่อยากจะเปลี่ยนหรอกครับ เอฟ ซี ครับ เพราะว่ามันมันจะเคยเคยกันอยู่นะฮะ แต่พอมาเปลี่ยนปุ๊บมันอาจจะ ยังไม่รู้เลยเนี่ยจะอัปโหลดได้หรือเปล่า นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ต้องแจ้งกันไว้เลยครับ ถัดมานะครับ พระขุนแผน นี่อ้าว ทำไม อ่านี่ เนี่ยมันมันใช้แล้วมันไม่คุ้นเคยไง เอฟ ซี นะฮะเรื่องแอปไอ้ ระบบ ปฏิบัติการต่างๆเนี่ย แต่เครื่องนี้เรื่องความคมชัดภาพน่าจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็ปกติก็เปิด สามพัน นะครับ เอฟ ซี นะวันนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ สองแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับ นะ ขุนแผนอีกเหมือนกันนะฮะเลี่ยมเก่าๆกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ อันเมื่อกี้ลงรักปิดทองนะครับ อันนี้ น่าจะคนละพิมพ์กันนะฮะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์กลางไม่แน่ใจนะฮะ เอา หนึ่งพัน นะครับ คลิปนี้ก็อยากจะขออนุญาต เอฟ ซี ว่า พาเยอะจริงแต่ผมขออนุญาตไปไวนะฮะกราบขออนุญาตเลยนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวอย่าว่ากันนะ เอฟ ซี ผมขอคลิปหนึ่งนะฮะ อาจจะให้ดูช้ากันนิดนึงนะฮะ อันนี้สมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับ เคยขายเคยเปิดไม่ต่ำกว่า สามพัน สี่พัน ละนะฮะ ผมจำได้เลยแรกๆผมเปิด ห้าพัน เนี่ยนะครับผม เพิ่งจะขายไปรายการเดียวนะครับนี้ขาดทุนอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เอามาดึงหน้าพระนะครับ เอามาดึงหน้าพระเนื้อแบบผงน้ำมันนะครับ นี่นะฮะ เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยนะร้าวลานนะครับผม เก่าคลาสสิกนะฮะ ผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับ เอ๊ะ โฟกัสแปลกๆนะฮะ เนี่ย หนึ่งพันหมดทุกรายการนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นี่นะครับ นี่ พระปิดตานะครับ ผงใบลานหรือผงคุกลักจุ่มรักอะไรประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ปกติเปิด สามพัน นะ วันนี้เอา หนึ่งพัน นะครับผม เอา หนึ่งพัน และสองแถมหนึ่งด้วยนะครับ สองแถมหนึ่ง นะครับ ถัดมานี่ โอ้โห อภิมหาแพงนะ ซื้อมาก็ สองพัน อัพนะครับผม ไปเลยนะ เอามาดึงหน้าพระนะครับ เอฟ ซี วงละพันสองแถมหนึ่งนะครับ วงละพันสองแถมหนึ่งนะครับ อุ๊ย กะลาแกะนะครับ ไปหาซื้อไม่ได้หรอกครับ หลักร้อยพันต้นๆเนี่ย แบบนี้นะ เก่าๆแบบนี้นะครับผม อาชีพว่า งานแบบเดือดๆดาๆตามตลาดอาจจะมีนะครับผม แต่อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เอฟ ซี นะฮะ อันนี้ผมฟิตมาจาก โอ้โห เบอร์ใหญ่เลย อย่างเงี้ยนะ ใจจริงก็แหม คิดแล้วคิดอีกจะมาลงดีไหมเนี่ย หนึ่งพันเนี่ย หนึ่งพัน หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ หนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่ง พระหิน แกะนะครับ นี่นะฮะเขาว่ากันหินจุยเจีย อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผม บางทีเราก็ไม่ค่อยถนัดก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับผม นะฮะเอาเป็นว่า หนึ่งพัน นะครับ เอฟ ซี หนึ่งแถมหนึ่ง นะครับเอ้ยไม่ใช่ สองแถมหนึ่งนะครับสองแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะฮะก็คือสามองค์ สองพัน นั่นเอง นะครับสามองค์ สองพัน นะครับนี่ เนี่ย นี่กรุนะครับผม พระลีลานะครับเนี่ยปกติเปิด สามพัน นะครับวันนี้เอา หนึ่งพัน นะครับ ขยับไฟ หนึ่งเอ่อสองแถมหนึ่งนะครับสองแถมหนึ่งนะฮะย้ำกันนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ นี่ก็เป็นเหมือนกับไม่เป็นพระกุยเหมือนกันแหละนะครับผมพระสังกัจจายพระอุปคุตอะไรสักอย่างนะครับผมเก่ามากเลยนะครับ เนี่ย เก่ามากนะฮะ จัดไปเลยนะครับวันนี้สามองค์ สองพัน นะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ นี่นะฮะ รูปถ่ายเก่าๆนะครับหลวงพ่อเดิมเลี่ยมเก่านะครับพี่มหาเก่าก็ซื้อมาเกินนะฮะซื้อมาน่าจะเกือบ สองพัน หรือ สองพัน กว่าเนี่ยนะครับ ตอนแรกครับผมก็เปิด ห้าหกพัน แหละนะครับนี่ฮะมีจีวรเก่าอยู่ด้านหลังนะครับ เอา หนึ่งพัน ไปเลยนะครับ เอฟ ซี สองแถมหนึ่งนะครับ หนึ่งพัน สองแถมหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมขายง่ายๆได้สบายๆนะฮะ พิมพ์หลวงพ่อเงินพิมพ์นี้นะครับ พ่อเงินพิมพ์มือรองอ่ะ ฮะ ปกติขาย สองพัน นะเอา หนึ่งพัน นะครับ เอฟ ซี โปรโมชั่นพิเศษหลุดจากคลิปนี้แล้วก็ จะขายที่กลับมาขายที่ไม่ต่ำกว่า สองพัน เหมือนเดิมแล้วนะถ้าไม่โดนกันนะครับผม แม่ อาจจะผิดพลาดนะบางครั้งอาจจะ มัวๆนะครับ เอฟ ซี นะฮะเพราะว่า ผมยังไม่คุ้นชินเลยเนี่ยกับเครื่องเนี้ย เพราะมันต้องซูมเข้าซูมออกขยายเข้าขยายออกนะ เอฟ ซี เนี่ย หนึ่งพันนะครับผม หนึ่งแถมหนึ่งนะฮะนี่เตานี่เก่าๆเลยนะครับ ไม่เคยลง นะครับไม่เคยลงมาก่อนนะครับ เสร็จจากคลิปนี้ไม่โดนกันเอา สองพัน นะฮะแต่คลิปนี้เอา หนึ่งพัน นะครับ คลิปนี้ไม่โดนจะไปเปิด สามพัน เน็ต สองพันห้าร้อย แล้วนะประมาณนี้นะครับผมพระฟอร์มนี้ต้องต้องขายแบบนั้นนะครับผมอันนี้ หนึ่งพัน หนึ่งแถมหนึ่ง กำไรไหมไม่กำไรหรอกครับ เอฟ ซี นะฮะก็ดึงดึงรวมๆกันไปนะครับผมเราก็อาศัยว่าขายอย่างอื่นไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ขายอย่างอื่นไปแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกับว่าอ่ะมาขายหากำไรในส่วนของตรงนี้นะครับ เอฟ ซี อันนี้ ปิดตานะฮะเก่าๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่นะฮะ ปิดตาเก่าๆไม่รู้ที่นะใต้ฐานเหมือนมีอุดอะไรด้วยนะฮะนี่ หล่อโบราณนะครับ หนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เมื่อคืนก็เกือบหมดนะครับ เอฟ ซี นะฮะเมื่อคืนที่ลงคือคลิปก่อนนะฮะคือต้องพูดว่าคลิปก่อนเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าคลิปเนี้ยจะได้ลงคืนนี้หรือเปล่านะแต่เป็นไปได้นะผมอยากจะลงเนี่ยในวันในวันวันศุกร์นี่แหละนะครับ เอฟ ซี นะครับนะ ไปแล้วนะสองแถวนะครับมาดู แถวที่สามนะครับนี่นะฮะแคล้วคลาดกันหลายนั่นมากนะครับผมเป็นน่าจะเป็นเขี้ยวนะครับผมอ่ะดูเนี่ยฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือเขี้ยวแน่นอนแหละครับเนี่ยเป็นเขี้ยวอะไรเท่านั้นแหละนะครับดูนะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ร่องเลือดนะฮะเนี่ยครับผม แกะศิลปะสวยงามมากนะครับเป็นรูป กระหนุมาน นะครับผมซื้อมาแพงอยู่แล้วอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี สองสามพันอยู่แล้วนะครับแบบนี้นะฮะ วันนี้เอาหนึ่งพันนะครับหนึ่งพัน สองแถมหนึ่ง นะครับ ศิลปะสวยงามมากนะครับไม่รู้เกจิไหนนะครับรู้ที่นี่ มีแพงเลยล่ะอย่างเงี้ยนะฮะรู้ที่นี่มีแพงนะฮะ ถัดมานะครับเป็นสำริดนะครับพระพิฆเนศสำริดนะครับผม ในสำริดสำริดแบบแน่นๆปึ๊กๆเลยนะครับโอ้ศิลปะสวยงามมากเนี่ยมีเหมือนงูนะหรือพญานาคเนี่ยอยู่นะครับผม นะ เก่าปึ๊กนะครับผมอันนี้จำได้ว่าน่าจะลงไปคลิปเดียวแล้วมั้งอันนี้นะฮะเนี่ย บางทีก็ตกหล่นนะครับ เอฟ ซี เนี่ย องค์ละ หนึ่งพัน นะครับ สองแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี สามองค์ สองพัน นะครับสามองค์ สองพัน นะครับผม โปรโมชั่นพิเศษให้นะครับเสร็จจากนั้นนี้ผมก็เสร็จจากคลิปนี้ก็อาจจะแบบถ้าเอาไหนไม่โดนกันก็กลับมาเปิดแบบ สามพัน สามพัน อะไรเงี้ยเหมือนเดิมนะต่อองค์นะครับผมนี่นะพอเดิมนะฮะเป็นพระที่ผมดูว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายมากๆเลยนะฮะแต่ก็ไม่รู้จะตี ตีลงที่ไหนนะครับผมเป็นพระหล่อนะครับผม พระหล่อโบราณนะครับ เนี่ยจะเป็นแบบ คุณยายพวงอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เก่ามากๆนะครับเก่ามากๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ นี่นะครับ อ่ะพี่มหาเก่านะครับเอาไป หนึ่งพัน นะครับสองแถมหนึ่งนะครับวันนี้นะฮะทุกองค์ทุกรายการนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ วันนี้คลิปอาจจะ มีสะดุดหรือว่าภาพไม่ชัดอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ลองลองเครื่องใหม่นะเพราะว่าผมต้องการทดลองว่าเฮ้ยลองใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่เนี่ยการโหลดจะโหลดได้ไว อ่า เหมือนเดิมไหมนะครับหลวงพ่อไปเก่าๆกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะเคยเปิด สามพัน ห้าพัน นะครับวันนี้เอา หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน หนึ่ง แถมหนึ่งเอ้ยสองแถมหนึ่งนะครับ หนึ่งพัน สองแถมหนึ่งนะครับ เน้นนะฮะสอง หนึ่งพัน สองแถมหนึ่งครับสามองค์ สองพัน นะครับ เอฟ ซี นะครับ เนี่ย ผมการควบคุมไอ้นี่เนี่ย ต้องไปศึกษาใหม่เลยเนี่ยเครื่องนี้นะ ดูมันไม่ <laughs> ไม่น่าเหมือนเดิมนะฮะ เอฟ ซี เรื่องกล้องเรื่องอะไรเนี่ยนะครับผมถัดมานี่เหรียญหล่อหลวงพ่อขำนะฮะ อันนี้น่าจะไม่เคยลงเลยนะครับเนี่ยถ้าผมเอามาลงใหม่ผมต้องเปิด สี่พัน ห้าพัน นะครับอย่างต่ำต้องเปิด สามพัน นะครับอันนี้เอาไปนี่นะฮะ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ นี่เอ้ยสองแถมหนึ่งเอ้ยทำไมติดหนึ่งแถมหนึ่งเดี๋ยว เอฟ ซี เข้าใจผิดไงนะหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยตายเลยนะครับผม ตายเลยนะฮะเหลือ โอ้โห อภิมหาแห่งการขาดทุนเลยนะฮะเนี่ยซื้อมาเกินพันทุกองค์นะครับเพราะว่าต้องการมาขาย สองพัน สองพัน สองพันห้าร้อย อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เอฟ ซี ที่ซื้อกันเนี่ยเราจะรู้ใจกันอยู่แล้วนะครับผมว่าผมขายราคาเท่าไหร่นะครับเนี่ยสำริดนะฮะหลวงปู่สุขสำริดสำริดแบบแน่นๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ย ด้านหลังมีจานนะครับ นะฮะ ถัดมานะครับ หลวงพ่อเงินหลวงปู่ภูนะครับเหรียญจอบนะครับพิมพ์สี่เหลี่ยมห่วงเชื่อมนะครับหรือว่าพิมพ์หูกลางตาโบนะเขาเรียกกันนะครับผม อันนี้ผมหาไม่เจอนะผมได้มาสองสามองค์ไม่แน่ใจอาจจะขายไปแล้วผมก็ลืมนะอันนี้ก็ไปค้นเจอนะครับ เอฟ ซี นะครับเนี่ยหลังจานแบบนี้นะครับ ปกติขายไม่เคยต่ำ สามพัน สี่พัน หรอกครับอย่างนี้นะฮะวันนี้เอา หนึ่งพัน นะครับสององค์แถมหนึ่งองค์นะครับสองแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับ หลวงปู่สุขเก่ามากนะซื้อมา สองพัน กว่านะครับเนี่ยฮะ เพราะว่าผมดูว่าเป็นพระที่แท้ดูง่ายมากๆนะครับ เอฟ ซี นะเป็นพระที่แท้ดูง่ายมากๆเลยนะครับผม ขาดทุนทุกองค์นะครับถ้าเทียบว่าซื้อกันมาหลายองค์นะ ซื้อมาแต่ละองค์ทำไมได้มองว่าเฮ้ยองค์นั้นซื้อมาคู่กับองค์นั้นแล้วขายองค์นั้นกำไรไปแล้วนะครับนี่ฮะถ้ามาคิดถั่วเฉลี่ยนะสมมติซื้อมาสององค์ สองพัน อย่างเงี้ยนะอีกองค์ขายไปแล้ว สองพัน ขาย พันห้าร้อย นะที่เหลือคือมากำไร นะครับเป็นอย่างนั้นนะครับ เอฟ ซี นะครับเนี่ยเป็นอย่างนั้น ชีวิตพ่อค้านะครับผม ถัดมาจอบเล็กนะครับนี่นะฮะใครเห็น จอบของเซียนใหญ่พิมพ์นี้บางทีเขากำลังลงอย่างนี้นะ คล้ายๆกันเลยนะฮะมีการตะบงตะไบห่วง เหมือนกันเลยนะครับนี่นะฮะ เอาไม่แพงเอา หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับซื้อมาเกินซื้อมา สองพัน กว่า นะครับซื้อมา สองพัน กว่านะครับอันนี้ผมตีตีเป็นห้วยเขียนแล้วกันตีจอบเล็กห้วยเขียนก็พอนะครับผมถ้าตีห้วยตาบางคานก็ต้องตีบางคานพิมพ์ตื้น นะครับเนี่ยตีบางคานพิมพ์ตื้น นะฮะ จอบเล็กนะครับ หนึ่งพันนะครับ หนึ่งพัน สองแถมหนึ่ง นี่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ อันนี้ห้วยเขนชัดเจนนะฮะจอบใหญ่พิมพ์เล็กนะฮะเขาจะมีจอบใหญ่พิมพ์ใหญ่กับจอบใหญ่พิมพ์เล็กนะฮะอันนี้จอบใหญ่พิมพ์เล็กนะครับอันนี้ก็ซื้อมา สองพัน กว่านะครับเพราะปกติขายได้ สามพัน สี่พัน นะครับผม นี่นะ นี่ดูหลังนี่นะฮะ จี๊ดเลยนะฮะ ดูหลังนี่จี๊ดเลย ไม่แน่ใจนะครับอันนี้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ถ้าเกิดว่าไม่ชัดไม่อะไรยังไงนะครับแต่กล้องนี้เขาดีกว่าแต่มันอยู่ที่ว่าวิธีการใช้ของผมนั่นเอง นะครับอยู่ที่วิธีการใช้ของผมนะครับ ถัดมานะครับแถวสุดท้ายแถวล่างแล้วนะครับเป็นพวกสมเด็จเป็นเนื้อผงนะครับอ่ะดูนี่ก่อนเลยนะผงสุพรรณนะครับผม ผงสุพรรณดินกองต้องตาตึงนะครับนี่นะ ไม่รู้พิมพ์ไหนกูไหนอะไรยังไงนะครับ เอฟ ซี นะฮะ หนึ่งพันสองแถมหนึ่ง นะครับ หนึ่งพันสองแถมหนึ่งนะครับ สามองค์สองพันกันไปเลยนะครับวันนี้นะครับ ถัดมานี่สมเด็จ เก่าๆนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผม ดูกันนะครับ เอฟ ซี ผมชอบผมก็ซื้อมานะผมดูแล้วเก่าดูแล้วแต่บางทีอาจจะไม่ถูกตาถูกใจ เอฟ ซี นะแต่ผมเชื่อว่าพระที่ผมลงเนี่ย ที่ผ่านๆมาเนี่ยคนถามทุกองค์นะฮะอยู่ที่ราคานั่นเองนะครับเพราะบางคนอ่าชอบแต่สะดวกราคาที่ซื้อกันพันสองพันนะแต่เงี้ยสมเด็จเนี่ยผมขายผมช่วงหลังผมเปิด สามพัน สี่พัน นะครับนี่ วันนี้เอา หนึ่งพัน นะครับ เอฟ ซี หนึ่งพัน นะครับ วันนี้ก็อาจจะให้ดูกันไวๆนะครับ เอฟ ซี นะขออนุญาตนะครับผมอันนี้เป็นสมเด็จเป็นเหมือนกันเป็นพระกรุนะครับ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ดูเอานะฮะ เนี่ยเป็นกุไหนอะไรยังไงนะครับ เอฟ ซี ดูเอานะครับผม เราก็ไม่กล้าที่จะบอกรายละเอียดมากเดี๋ยวผิดนะครับผม เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะ เก่าๆกันแบบนี้เลยนะครับนี่ นะฮะ เนี่ย เนี่ย เหมามาเนี่ยชุดเดียวกันนะครับเคยเปิดไปองค์ สองพัน สามพัน นะครับขายไปนะ นี่เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นี่ฮะ พิมพ์หนึ่งนะฮะ วันนี้เอา หนึ่งพัน นะครับสองแถมหนึ่งนะครับ สามองค์ สองพัน นะครับ สามองค์ สองพัน นะครับ นี่ฮะ กูเดียวกันนะชุดนี้จุดจุดเดียวกันที่ว่าเป็นภาพผิวกูอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ผมไม่ไม่ค่อยได้ลงนะหลังจากเราขายชุดนั้นไปแล้วก็ห่างไปเลยนะฮะแล้วพอมาค้นดูอ้าว มาเจอนะครับ เอฟ ซี ก็ยังอยู่เนี่ยหลายองค์นะครับ ไม่แน่ใจว่าเคยลงกันไป มั่งหรือยังนะพิมพ์เหล่านี้นะฮะอ่ะ นี่ เป็นพิมพ์พระนอนนะฮะ นี่ปางสายญาตินะครับ นี่นะ นี่กะจะสั้นๆนะเนี่ยแต่สั้นไม่ได้เอาพาเยอะนะครับ เอฟ ซี เพราะว่ากลัวจะมีปัญหาเรื่องการอัปโหลดนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นี่ก็ไปไวหน่อยแล้วกันนะฮะอันนี้ปาไปยี่สิบนาทีแล้วนะฮะ นี่ ปึ๊กเลยนะฮะ เป็นพระกรุแน่นอนนะครับแบบนี้นะฮะเป็นพระกรุแน่นอนนะครับ สุดท้ายนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็น วัดเกต นะครับวัดเกตชัยโยนะครับนี่นะฮะ จำไม่ได้แล้วว่าเคยลงไปกี่ครั้งหรือว่าเคยเปิดราคาเท่าไหร่นะไม่ต้องสนใจนะครับ เอฟ ซี วันนี้ผมเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน สองแถมหนึ่งนะครับ หนึ่งพัน สองแถมหนึ่งนะฮะ สามองค์ สองพัน นั่นเองนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับขออนุญาตแบบ แบบรีบเร่งไปหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะเพราะว่าไปไปมาแป๊บๆเดี๋ยวโหยี่สิบนาทีละแล้วก็ มันเนี่ยผมห่วงเรื่องปัญหาการอัปโหลดนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวต้องลองดู นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ ถ้าคลิปนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ได้ลงเนี่ยคืนวันศุกร์นะครับ เอฟ ซี นะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางนะฮะที่เห็นอยู่นี้ก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง แอดไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับว่าผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับใต้ใต้ใต้คลิปนะฮะก็แอดไลน์กันมาได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับผม โชคดีมีความสุข เฮงเฮงรวยๆถูกหวยกันท่านนะครับผม สวัสดีครับ